เอ๊ะ
โยน
อืม วายมันแก่
เนี่ยเราโดนแล้ว คุณแหม
ไป
แบบจินตนาการว่ายางฉันยังเล็กอ่ะ
จินตนาการเยอะไง
อย่างใครอ่ะ
ยางยังเล็ก
นุ่นใต้โคนก็ของเราปะ
สระก็ใหญ่
น่าจะ
อารมณ์เนี้ย สระกว้างกว่านี้
ถ้าเกิดฝั่งที่มีกี่ยางไม่ใช่ของเราแล้ว
นายนี่ ถุง
เกือบเท่า
นู่นนู่นนู่นถุงนู่น
สระของลุงไอของเท่าเราอะอะไรเงี้ย
อะไรอ่ะ
แต่ว่าคือคือเล็กกว่าสระอารมณ์เหมือนของประวันอะไรงี้สระประมาณนั้นที่คิดอะ
สระนี่เหรอ
เออจินตนาการไปไกล
สระหมื่นหนึ่งอ่ะ
อ่ะมานายหยิบ
คิดมาก
ฮะ
นายหยิบใส่ถุง
สระหมื่นหนึ่งอย่าคิดมากอย่าคิดมากเนาะ
อืมอารมณ์แบบ หลายหลายหมื่นนิดนึงอ่ะ
จินตนาการไปราวห้าหมื่นอะ
เออ
ไปใส่รองเท้าตามไป
ได้แค่เนี้ย
มา อย่างข้างล่างอีกโว้ย
เดี๋ยว
บนต้นมันยัง
ให้กูเดินนำอีกแล้ว
เออ
เอาไปเก็บ นั่นน่ะ ในห้วยอะ
ตายละ
ลงเดินลงไป
ตายละ เลอะเลย
หน้าที่ตากล้อง
แล้วมึงมาถ่ายไปละ
เดี๋ยวถ่าย
ถือให้
โอ้ย มดแดง
แรงฤทธิ์เลย
จะได้กับ
เพิ่งกินยำเสร็จอะแบบเออเดี๋ยวพี่ถือมาไม่ได้ไป
อืม
ดาวหน้าแดงหมดเลย
งับ
ใส่พริกประมาณสิบเม็ด
หน้าที่ตีนสองลูกอะดาว ไปทางขวา
อ๋ออันนี้เห็นปะ หลายลูก
อ่าที่ฝนเต็มเลย
แต่ว่าต้องแยกกับมะแดงนะเอาไหมล่ะ
ไม่เอาอะ
เอาถุงมา ของกูไหมนะ
กลับ
อ๋อนี่คืออะไร
ดาวฝั่งนี้สองลูกอ่ะ พ้นขวดสีแดงมา
ปุ๊บปุ๊บเนี่ยตรงนี้ยังอีกหลายลูกเลย
อืม น่ะที่ดาวเหยียบไปเมื่อกี้
ไปไม่หมดไงเมื่อกี้
มันบังกอ
ลุงก็ถามเหมือนกัน ไม่ขายปลาอีกเหรอนู่นนี่นั่น
ตอนที่ทำแล้วไม่เห็นจะซื้ออ่ะแล้วก็ถามพวกเลยวะ
ไปนะเข้าข้างใน
ไปเด้
นั่นนั่นนั่นเลยคุณ ลูกที่นายเอาเมื่อกี้นั่นแหละ ไปละร้อง
ไปแล้ว
เอาสมสมมาก่อนก็ได้เนาะ
อือฮึ
เข้ามาดูข้างในไหมล่ะ
ฮะ
มีในกว่านี้อีกเหรอ
นู่นไง
ตามมาตามมา
ตรงกล้องอ่ะโอ้
เอา
ชะดูด
กูไม่ได้วางยาบางทีนะ
นึกว่าหมดแค่นี้
เปล่า
ของเรายาวมาตรงนี้ไง
ปู ข้างบนเหรอ
ตามมาตามมา
ไม่บอกก็ไปแล้วแหละ
อุตส่าห์บอกตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่านี่เตรียมเส้น
รองเท้าหลุด
ไป
หลุดแบบว่าหลุดแหละ
<laughs>
ไม่ใช่หลุดแบบว่าไม่หลุด อย่าไป
ฮะ
ฮะ อะไร
อันนี้ก็ถึงที่นาย
เราสองคน
เราสะสม
ฮะ
แรงดีมากเลย แข็งแรงบึกบึก
ไม่รู้มึงหรือเปล่าเราผิด
นี่
ไม่ใช่มันมาน้ำเนี่ย
ห้วยนะ
น้ำเล็ก
แล้วไง
ๆตอนนี้คือลำพองของเรานะคะ อันนี้น่าจะเป็นลำจากของเขา ลองดูกันว่าตรงนี้เราไม่มีข้าวตกลงหรือเปล่า
คนถ่ายเก่งจ้ะ
ฮะ
ไม่ดูไง
เกรงตัวเหมือนนะ
ลองให้เป็นเราสิตัวเก่งหรือว่า
อ๋อบุกป่าขวาดงแล้วก็ดอกหญ้า ขยับนิด
ว่านะ
มันเค็น
ขอให้ ไม่ได้
สมหัวหาอะไรกันน่ะ
ถามมา
<laughs> นั่นไงลูกเร็ว
แกะเลยแกะเลย
โอ้
นั่น
แค่นี้เหรอ?